โอเคค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะ พี่หวานจะมาทำการเอาชีวิตรอดกับเจ้าหมีภูสุดน่ารักนั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่ามันน่ารักจริงหรือเปล่า ตอนแรกๆก็มาดีๆนะคะ แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยดันเอาปืนมาไล่ยิงเราเฉยเลยทุกคน โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย ซึ่งในคลิปจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูในคลิปกันเอาเองนะ แต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮู โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูซึ่งทุกคนเห็นไหมคะว่าเอ๊ะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยทุกคนนั่นไงทุกคนนี่มานี่มานี่หน่อยมานี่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 มายืนข้างกันนี่ทุกคนเห็นเพื่อนใหม่หวานไหมคะทุกคนเห็นชื่อเขาไหมหมีภูใช่แล้วทุกคนหมีภูนั่นเองค่ะยูฮูสวัสดีคนดูหน่อยแบบย่อๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันสอนในกดย่อย่ออย่างงี้อ่ะลองดูเออทุกคนโคตรน่ารักอ่ะคือหวานจะบอกว่าเมื่อกี้อ่ะหวานได้ทำการเอาชีวิตรอดแบบเดินเล่นในป่าใช่ไหมทุกคน แล้วหวานก็ไปเจอเขาว่าอยู่ตรงแบบต้นต้นแบบใต้ต้นที่มีน้ำผึ้งอ่ะทุกคนหวานเห็นเขากำลังนั่งกินน้ำผึ้งอยู่ก็เลยเฮ้ยน่ารักจังเลย แล้วก็เขาก็เป็นคนจิตใจดีด้วยทุกคนหวานก็เลยชวนเขามาอัดคลิปด้วยนั่นเองค่ะนี่ไง ซึ่งเอ่มคือเขาไม่สามารถพูดได้นะคะ ทุกคนคือการ์ตูนหมีภูเนี่ยก็พูดไม่ได้เหมือนกันโอ้โหทุกคนอุ้ยเขาให้น้ำผึ้งเราด้วยเขาแบ่งเราด้วยอ่ะทุกคนเอาเป็นว่าหวานแบ่งให้คนดูด้วยนะคนละครึ่งกันโอเคเอาไงดีเจ้าหมีภูฉันจะกินเยอะๆนะเพื่อนโอเคขอบคุณมากซึ่งเขาแบบว่าพูดกับเราไม่ได้นะคะทุกคนเขาทำได้แค่พิมพ์อย่างเดียวเออน่าเสียดายจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรก็เอาทำไงดีเออฉันยังไม่ได้ถามเลยอะตอนที่เราเจอกันครั้งแรกไอ้พวกอ่ะพิกเลตแล้วก็ไอ้ตัวที่มันเป็นลอเหรอทุกคนล่อมันอยู่ไหนอ่ะฉันไม่เคยเจอเลยอ่ะฉันเห็นแค่นายนั่งคนเดียวอยู่ตรงนั้นน่ะลาเปล่าฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นลอเป็นล่อหรือว่าเป็นลาฉันไม่รู้อ่ะเขาเป็นตัวสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะฉันไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนั่นแหละพวกเขาไปไหนอ่ะไอ้พิกเลตแล้วก็ไอ้ต่างๆนานาทั้งหลายอ่ะเออทุกคนคือหวานมาเปิดคลิปไอ้ตรงที่มีอ่าฟักทองเยอะๆไม่ไม่ได้แปลว่าเป็นวันฮาโลวีนนะคะทุกคนหวานแค่เห็นว่าตรงนี้มันเข้ากับสีส้มกับไอ้เจ้าหมีภูดีก็เลยอ่ะก็เลยมาเปิดตรงนี้นะคะทุกคนเอาฟักทองไปกินไหมอ๋อไม่เป็นไรฉันมีน้ำผึ้งแล้วอ่ะ อ่าทุกคนเราเพิ่งบอกว่าไม่เป็นไรเองโอ้ทุกคนหวานบอกเลยว่าเขาเป็นคนจิตใจดีเห็นไหมเขาทำให้ทุกอย่างเลยเออหมีภูฉันอยากจะชวนนายไปที่ที่หนึ่งอ่ะเพราะว่าฉันฉันเออสองที่แล้วกันสองที่เพราะว่าตรงนี้เห็นสองที่นะคะทุกคนซึ่งฉันไม่รู้ว่านายกลัวหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าฉันอยากให้นายไปเป็นเพื่อนอ่ะคือตรงนั้นมันเป็นแบบเหมือนสุสานอ่ะแต่ว่ามันจะมีของอยู่ข้างใต้แล้วก็จะเป็นไอ้หอคอยนั่นอ่ะซึ่งมันจะมีอุปสรรคหลายอย่างเลยแหละแต่ฉันก็อยากให้นายไปด้วยฉันไม่อยากทิ้งนายไว้คนเดียวฉันกลัวว่าจะมีตัวอื่นมาจับนายไปทำแกงส้มกินนะดิหมีภูกลัวผีโอ้ยมันไม่มีผีหรอกนะมันก็แค่มีอุปสรรคแบบเอิมเอิมเอ่อเอิมเอ่อดินถล่มหรือว่าเออเออเออว่าไงดีวะทุกคนเอ่อยุงยุงกัดอะไรเงี้ยคุณหวานนำเลยหมีภูกลัวโอ้โหทุกคนเฮ้ยเอาวะเอาเอาแล้วนะ งั้นงั้นฉันไปแล้วนะ เฮ้ยทุกคนนายจะกลัวอะไรเนี่ยตอนนี้มันก็ตอนเช้ามันยังไม่มืดเลยเนี่ยนายดูสิเห็นไหมสว่างแจ๊ดเลยอ่ะอ่ะเอาเป็นว่าเราจะเดินนำก่อนก็ได้เฮ้ยทุกคนมันก็ใช่หรอกที่หมีภูขี้กลัว เออเอาวะฮึบฮึบมาเร็ว โอ้โหนายกลัวอะไรขนาดนั้นน่ะเฮ้ยมาเร็วสิฉันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยจริงๆเลยทุกคนดูเขาแบบวิ่งแล้วก็ย่อวิ่งแล้วก็ย่อเมื่อไหร่มันจะถึงนี่นี่นี่ไม่เห็นมีอะไรเลยเห็นไหมไม่มีผีเลย นี่นี่นี่ตรงไอ้สี่เหลี่ยมๆนี้มันจะมีของอยู่เนี่ยขอดูซิยึบเออเอิมมีแค่ gold nugget สองอันไอ้เกมแมงมุมเราไม่ต้องใช้หรอกมั้งเอ้ยใช้ก็ได้เผื่อแบบว่าเอาไปทำเบ็ดตกปลาหรือว่าเอาไปทำอ่าธนูอะไรเงี้ยอะไร อะไรคืออะไรมันคืออันนี้อ่าเอาไปดูเอาไปดูแต่ว่าห้ามกินนะ ถึงมันจะสีเหมือนน้ำผึ้งแต่ห้ามกินเด็ดขาดนะมันเป็นทองอ่ะแบบว่ามันมีมันมีค่ามากสามารถเอาไปคราฟนู่นคราฟนี่ได้ทองเหรอใช่มันเป็นทอง หมีภูขอนะอะเออโอ้อย่างน้อยก็คนละครึ่งเถอะมันมีสองอันอย่างน้อยก็คนละอันเถอะนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีค่าอยากรวยโอ้โหทุกคนโอ้โหมันเทียบกับทองไม่ได้เลยเนี่ยฉันเอาไปขายสักแบบว่าสิบห้าตันหรือว่าร้อยล้านตันมันก็สู้ทองไม่ได้ อีภูชอบเงินเงินเยอะๆเอิมโอเคเอาเถอะงั้นก็นายก็เอาอันนี้ไปขายเอาเอาตังเองแล้วกันนะเฮ้ยเอาเป็นว่าเราจะไปประจนภัยที่ที่สองเลยกันเดี๋ยวฉันขอเก็บรวบรวมอาหารก่อนเพราะว่ากินแค่น้ำผึ้งมันน่าจะไม่อิ่มอันนี้ฉันจะแบ่งให้นายด้วยอันนี้ไม่ใช่อันนั้นย่ามันกินไม่ได้ไม่ได้มันต้องยะโอ้โหอืมจะสอนไงดีวะเนี่ยทุกคนเอ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้หมีภูมานี่มานี่มานี่ นี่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 หญ้านี้ หญ้าที่โอ้ไม่สนใจกันเลยทุกคนหมีภูมานี่เอ้ยอย่าทำเต่าไม่ไม่ไม่เลยไม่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 เราต้องเป็นคนดีสิไม่เอ้ยอย่าทำอย่าอย่าทำน้องหยุดหยุดไอไอหมีภู อุ้ยเมื่อกี้เหมือนเหมือนอะไรหลุดออกมานึกว่าน้องตายสิทุกคนมันคืออาหารไม่ได้นายดูชนะนี่ดูต้นนี้ไว้นะอุ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยอย่าแกล้งงี้สินี่นายดูต้นนี้ไว้นะ ไม่สนใจกันเลย เฮ้ยทุกคนช่างเขาเถอะเฮ้ยอยู่คนเดียวระวังผีมานะ อุ้ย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 ฝนตกเฮ้ยฝนตกผีออกมาแน่ผีออกมาแน่ว้า คนการเรียกหมีภูไม่ให้ดื้อให้ซนนะก็คือการล่อผีมาล่อเนี่ยทุกคนเฮ้ยเอาวะนะมาตรงนี้นี่นี่เข้าไปหลบฝนในบ้านนี้มันจะไม่มีผีแน่นอนนี่นี่นี่มาบ้านหลังนี้มาหลบฝนกันเดี๋ยวเราจะเป็นไข้เป็นหวัดซะก่อนนะฉันมั่นใจว่ามันไม่มีผีแน่นอนแต่ว่าทางขึ้นเราสงสัยต้องไต่เขาแล้วแหละมี โอ้ทำไมนายถึงได้อยู่ไกลเยี่ยงนั้นเดี๋ยวฉันขอหาทางขึ้นก่อนนะเหมือนจะต้องไต่อันนี้ขึ้นไปโอ้ โหฉันว่าฉันต้องไปขุดเอาดินก่อนแล้วแหละเผื่อไว้เผื่อเราจะต้องใช้เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นทางเหมือนทางขาดอะพูดระวังตกนะระวังฉันไม่ได้อยู่ดูนายระวังนะตัวอะไรขาวๆฮะตัวอะไรขาวๆอะไรคือตัวขาวๆหมีหรือเปล่า ไหนอะ ปึ๊บหรือว่าไก่หรือเปล่า ไหนอะ อ๋อนั่นเหรอเอ๊ะเอาดี เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะโอ้ อย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดมันอันตรายมากๆมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหนอนใต้สะพานน่ะระวังนะถ้าสมมุติมันแบบว่าฉีกหน้าออกมาหน้าไม่น่ารักเราจะบอกให้หน้ามันเป็นผีน่ากลัวมากแล้วมันก็จะมากินไส้หมีภู <laughs> เออทุกคนเขากลัวซะแล้วโหแล้วไม่น่าไปแกล้งเขาเลยโอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่เป็นอะไรหรอกเอิมจะขึ้นบนหรือลงล่างก่อนดีนะ เออเดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนละกันมาหมีภูตามมาอยู่คนเดียวระวังผีนะทำไมหวานชอบแกล้งหมีภูจังไม่ได้แกล้งหมีภูโกรธอ้าวโกรธซะแล้วทุกคนฉันไม่ได้แกล้งฉันแค่แบบว่าบอกไว้เฉยแบบว่ามันเป็นตัวที่น่ากลัวมากไงถ้าฉันไม่บอกว่าถ้าฉันบอกมันว่าเนี่ยตัวนี้มัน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 ปลอดภัยมากๆแล้วนายวิ่งไปกอดมันแล้วมันกินนายจะทำไงล่ะจริงไหมเออมางั้นเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าโอ้อุ้ยรีบลงไปเร็วอุ้ยฟ้าผ่าอ้าวทุกคนโอ้ไม่ต้องกลัวฟ้าผ่าโอ้เอาไงดีวะเนี่ยทุกคนนี่เราจะติดแงกอยู่ตรงนี้งั้นหรืออืมเอาไงดีนะ เออ เอิม ฉันขออยู่คนเดียวสักพักโอ้ โหก็คือเขาบอกเป็นในๆว่าเขาขอเขาจะไล่เราอะไรทุกคนโอเคก็ได้งั้นอ่ะฉันเอาน้ำผึ้งให้แล้วกันเผื่อนายจะหายกลัวนะเฮ้ยอ๋อไม่เอาด้วยเออไม่เอาก็ขอนะงั้นฉันไปแล้วนะถ้าพร้อมเมื่อโอ้โหทุกคนเขาโกรธเราอะงั้นถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ลงมาข้างล่างแล้วกันแต่ว่าอยู่คนเดียวก็ระวังนะจ๊ะ โอ้ ปิดประตูให้ด้วยอะ เอ่อเอาไงทุกคนเรายืนรออยู่ตรงนี้ไหมหรือว่าจะลงไปข้างล่างรอดี ลงไปข้างล่างแล้วกันปึ๊บโอเค มาหาฉันหน่อยอ้าวฉันเพิ่งขึ้นฉันเพิ่งลงมาฉันกลัวอ่ะโอเคต้องขึ้นไปสินะปึ๊บ ไหนหมีภู เฮ้ย ฮะ นั่นเป็นใครเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวหมีภู หมีภูเราคุยกันได้หมีภูหมีภู อ้า หมีภูเราคุยกันได้หมีภูโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวทุกคนทำไมหมีภูอยู่ในร่างนั้นน่ะ อุ้ย หวานชอบแกล้งหมีภู หมีภูจะแกล้งหวานกลับโอ้เดี๋ยวอันนี้มันแกล้งแรงเกินไปหรือเปล่านี่มันเลื่อยตัดไม้เลยนะ หมีภูเราคุยกันได้ หมีภู หมีภูเราโอ้มีเอาไงดีวะเออหมีภูนี่น้ำผึ้งไงน้ำผึ้งที่นายชอบไง อู้ทุกคนอู้มันแล้วมันฆ่าทุกตัวเลยอะนั่นไงหมีภูน้ำผึ้งที่นายชอบนี่ดูสิดูสิน้ำผึ้งที่นายชอบไงโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไม่สนใจน้ำผึ้งเลยอะเอาไงดีเออเออเขาบอกว่าเขากลัวผีงั้นต้องล่อมาหาซอมบี้ซะแล้วฮึบหมีภูหิวเลือดไม่ได้หมีภูนายต้องกินน้ำผึ้งสินายต้องคีบลุกสิวะเฮ้ย เอาหมีภูไปไหนแล้วทุกคน อยู่นู่นโอ้อยู่ไกลมากเลยอะ หมีเฮ้ยงั้นเราจะอยู่ในดงผีซอมบี้แล้วกันทุกคนเพราะว่าหมีภูอะกลัวผีซอมบี้ก็คือผีเหมือนกันฮึบขอแอบอยู่ข้างหลังนี้แล้วกันเฮ้ยมันมาแล้ว ไหนดูซิมันจะกล้ามาหรือเปล่าทุกคนเพราะมีซอมบี้อยู่ตรงนี้ ไหนดูซิ ฮึบ ไม่ โอ้ my god ไม่กลัวเลยเหรอไม่กลัวผีเลยเหรอโอ้ my god ทุกคนโอ้โอ้ เฮ้ยถ้าเราอยู่ในน้ำแล้วก็เอ้ยเฮ้ยเลือด โอ้โห นั่นไงเลือดอ่ะก็ก็กินเลือดไปสิไหนบอกว่าหิวเลือดก็ก็กินไปสิแล้วอย่ามายุ่งกับฉันนะ โอ้ทุกคนมันตามมาโอ้เอาไงดีวะขึ้นขึ้นฝั่งตรงนั้นกัน อยากกินเลือดมนุษย์โอ้โหแต่ซอมบี้ก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนอ๋อทำไมแกพี่ทำไมแกมาเร็วจังอ่ะอย่านะอย่านะอย่าเมเตกูดาไซ อย่า เอ้ยเอื้อเอื้อเอื้อทำไมมันช้าขนาดนี้เออเอื้อ ไปวิ่งวิ่งอ้าวมันวิ่งตามมามันวิ่งตามมามันวิ่งตามมาอู้อู้อู้มูอู้บูอู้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  อูบะบะอูบะบะโอ้ my god โอ้ my god โอ้ ใกล้มากใกล้มากใกล้มากเอาน้ำผึ้งไปเอาน้ำผึ้งไป อย่าอย่าหมีภูมันมันแกล้งแรงเกินไปแล้วหมีภู หมีภูมันแกล้งแรงเกินไปแล้วนี่ฉันแกล้งนายนิดเดียวเองนะ โอ้ โหเอาไงดีวะเนี่ยโอ้ โอ้โหแล้วมันรอสับเราอยู่ข้างบนเลยอะ เฮ้ยฮ่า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 นายพลาดแล้วล่ะหมีภูนายพลาดแล้วเพื่อนอุ้ยทุกคนเราจะตายอย่า เมื่อกี้เราได้อาวุธมาแล้วแท้ๆแต่เราดันทำตกเพราะว่าเราจะตายไงทุกคนก็ไม่ใช่ความผิดของเราหรอกมันเป็นความผิดไอ้หมีภูเว้ยอยู่ไหนแหละมันต้องอยู่ในน้ำแน่ๆเลย หมีภูคือราชาปีศาจนายมันเบียว นายไม่ใช่ราชาปีศาจนายมันเบียวเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยทุกคน เฮ้ยหรือว่าเรื่องนี้จะผิดเองโอ้ทุกคนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปแกล้งใครนะคะทุกคนเพราะว่าเขาอาจจะกลายเป็นราชาปีศาจเหมือนหมีภูก็ได้เออเอาไงดีวะเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยทุกคน เอิม เอิม อยู่ไหนวะ คงไม่อยู่แถวนี้หรอกมั้งอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าไม่เห็นมีเลยอะเออกลัวเออ เฮ้อ เฮ้อมีผู้ เออ ทำไมนายใส่หมวกด้วยเนี่ย เออเออทุกคนมันสวมรอยเป็นตำรวจเอ้ยมันสวมรอยเป็นทหารแน่เลยอุ้ยอุ้ยกระสุนโอ้ยกระสุนโดนเราโอ้ยกระสุนโดนเราโอ้ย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 วานช่วยด้วยวานพี่วานพี่วานโปรดกินฉันโอ้ เฮ้ยทุกคนแบบว่ามันแกล้งแรงเกินไปไหม เกินปุยมุย น่ะมันอยู่นั่นทุกคนมันจะไม่เห็นเราฮึบมันยังไม่เห็นเรา เดี๋ยวจะแอบอยู่ตรงนี้ จะแอบอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอโอ้ซอมบี้มึงทำแผนกูพังหมดเลยอ่ะกูจะแอบซะหน่อยโอ้ my god อุ้ยอุ้ยมันยังคงไม่รู้ตัวหรอกไม่รู้ตัวหรอกซอมบี้มีตั้งเยอะแยะใช่ไหมล่ะใช่แล้ว โอ้เออเธอวาร์ปมาได้ยังไงฉันว่าเธอไม่ใช่หมีภูปกติแล้วแหละโอ้โอ้หมีภูมันต้องเป็นหมีภูที่มีจิตใจดีสิทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ bro โอ้โอ้ทุกคนว่าแบบยังไงก็หนีไม่พ้นแหละก็สสสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการหนีจากไอ้เจ้าหมีภูบ้าโรคจิตนี่นะคะทุกคนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปแกล้งใครนะคะทุกคนก็อย่าบูลลี่ใครหรืออย่าทำอะไรใครนะคะทุกคนขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก่อนที่หวานจะตาย ทุกคนเจอกันคลิปหน้ากับ see you again ยาก่อนลาก่อนยาฮู 物語。